ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มา ต่อจาก คลิปเมื่อวานนี้นะครับที่เราแวะซื้อของรถที่โคราชนะครับ วันนี้เรามา อยู่ที่อำเภอ ปากเกร็ด นะฮะนนทบุรีนะครับ เนี่ยฮะอยู่ สะพานพระราม 4ครับนี่ฮะมาดูรถครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาคอยชมว่ารถคันไหนนะครับเนี่ยฮะ มี3คัน4คันครับเป็นรถสายทางก็มีนะครับเป็นป้าย12นะครับ โอ้จอดอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะนี่ฮะ อยู่แถววัดเตยครับ นี่ฮะนนทบุรีครับ ไปเดี๋ยวลงไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยวใส่แมสด้วยเอาหน้าใส่แมสด้วยโอ้
เดี๋ยวดอก ซอดแบตอยู่
บ้าเอาไปเดี๋ยวลงไปเลยครับ นี่คิวรถนะครับเนี่ย โอ้ร้อนมากเลย เดี๋ยวใส่หมวกกันร้อน สาย715ครับ อันนี้สายไหนเนี่ย สาย3561ครับ โอ้ ตอนผมอยู่กรุงเทพเคยมาขึ้นอยู่นะครับรถคันนี้ นี่โอ้โหตัวนี้ ดูครับ ปากเกร็ด สะพานใหม่ครับ ดูครับยังไม่ปลดระวางอยู่นะครับป้าย10นนทบุรี ติดแก๊สมาครับเนี่ย นะฮะนอนตัวนั้นก็ ป้าย12ครับ โอ้สวยโบราณได้มากเลยครับนะ ฮะ สาย715นะครับ เรามาดูคันนี้ครับ นี่เลยครับ เป็นไงฮะ ดูท้ายก่อนครับ สุดยอด สีสวยมากเลยข้างหลัง ดูไฟท้ายแบบนูนนะครับนี่ฮะนูนออกมานะครับไม่ได้ติดกับ อันนั้นนะครับจะออกมาประมาณนิ้วกว่านะครับไฟท้าย เนี่ยป้าย10ครับนนทบุรี เนี่ยฮะข้างหลังครับ กระจกข้างหลังจะเป็น2หักนะครับ โอ้รถเยอะมากเลยครับ สีก็เริ่มมีแตกหน่อยครับเนี่ยฮะ แต่ก็พอได้ครับ นี่ฮะ สี มีแตกหน่อยครับ แต่ดูไกลๆก็สวยครับคันนี้สวยเดี๋ยวผมมาให้ดูทรงไกลๆครับเดี๋ยว โอ้โหยางลึกๆเลยครับเนาะฮะ แดกนิ้วเข้าไป ครึ่งนิ้วเลย มา เดี๋ยวผมดูทรงก่อน โอ้โห นี่ฮะวัดวังจาก นี่ฮะ ดูทรงครับ ยัง น้ำ เฮ้ย กลิ่นไม่ดีเลยเป็นยังไง อย่าบอกนะน้ำเข้าเครื่องเข้าหม้อน้ำอีกนะ เนี่ย ใส่ สีข้างหน้าก็เริ่มแตกแล้วครับเป็นตู้สเตนเลสเลยนะฮะเดี๋ยวเห็นอยู่ครับเป็นสเตนเลสนะครับข้างหน้าก็พอมันเริ่มแตกแล้วนะครับสี เนี่ย ภาษี ไม่เห็นติดไว้นะครับติดตรงนี้มัน63 ธันวา แกบอกว่าโรงงานเขาไม่ให้ วิ่งนะครับรถมัน ไม่สูงเขาบอก รถพัดลมแต่ไม่สูงเขาไม่ให้วิ่งเขาบอกนะฮะ อะไรนะฮะ สีแตกครับ อ๋อนึกว่าเจ้าของรถ ขออนุญาตขึ้นเลยครับ พวกสีฝั่งนี้ก็โอเคครับสีฝั่งนี้ เป็นเครื่องตัวไหนครับ275มั้งครับตัวนี้เป็น PE ท่อข้ามครับหัวฉีด2ชั้นครับ หัวฉีดยาว อะไรครับ น้ำเข้าเครื่องวะครับเนี่ย มาเดี๋ยวมาลองครับ ภายในครับมาดูภายใน ฮอนปะ ฮอน โอ้เกาขายากว่ะตึ๊บ เนี่ยภายใน ก็สะอาดสะอ้านดีครับรถเขาวิ่งอยู่ นะโอ้ไปแล้วครับสายนั้น โอ้โหเสียงเงียบมากเลยรถคันนั้น มีน้ำป่ะพี่ เป็น PE ท่อข้ามครับ สีพอได้ครับ ลูกสาวแกติดต่อไปหาผมนะครับก็เลย มาดูครับ นี่ พื้นยังโอเคครับ พื้นสวยอยู่ ข้างหลังเป็นโซฟาครับ นี่ฮะ C4 โซฟาสวยๆเลย C4 ไม่มีขาดเลยเบาะ นี่ฮะเห็น ถามกันมาเยอะครับโซฟา นี่ฮะ ฮะ เอาวางสั้นพี่ มันจะบ่ได้ แปลกดีวะ ผมเน้นเครื่องนะครับตู้ไม่เท่าไหร่นะครับผมเน้นเครื่องยนต์นะครับเพราะว่ามาไกล ฮะ น้ำมันเครื่องไม่มีเลยป่ะ
บ่ ติดอยู่หน่อยเดียว
บ่เดี๋ยวให้มันมาเบิ่ง ไม่รู้ว่าจะขับกลับไหม นะฮะ ภายในก็เครื่องทรงเครื่องเสียงก็ไม่มีครับเขาบอกว่า แกขับประจำนะครับเขาว่ามัน โรงงานเขาไม่ให้วิ่ง เขาว่ามัน ยังไงล่ะ รถมันเตี้ยเขาบอกโอ้ งงเลยครับ รถมันเตี้ยเกินนะครับ อยู่ดีตารางครับเกียร์ เขาว่ารถมันเตี้ยก็เลยเขาไม่ให้วิ่งเขาว่า โอ้ยางสวยๆเลย ข้างหน้าเป็นแห้งไหมเนี่ย โอ้โหมีแต่มัน ก้มไม่ได้ครับ สีก็พอได้ครับ สี ทรงนางพญาครับ ยางบีสโตนเลยหน้าหลังเลย295 80นะฮะ มาเดี๋ยวมารอเจ้าของกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเครื่อง เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อน ไม่รู้เบรกแห้งเบรก ไม่ค่อยได้ขายหรอก เฟืองท้ายคันหน้า นะฮะปากเกร็ดสะพานใหม่ครับ สาย35 <laughs> โอ้ คลาสสิกดี เดี๋ยวปิดแมสด้วยครับ ครับผม ซื้อรถแก
เจอแกยังอ่ะ
โทรหาแกแล้ว
ไปวิ่งรถหรอมั้ง
คัสซี
ขายคันนี้ซื้อคันนี้ด้วยเหรอ
คัสซี คัสซีฮิโน่อ่ะเดี๋ยวมาคุยครับ
จะซื้อคันนี้ด้วยเหรอจะได้ขาย
เอาไปรถพี่แล้วเหรอ
ใช่ผมวิ่งร่วมบริษัท
อ๋อเวียงเงื่อมติดแก๊สเหรอ
รถแก๊ส
โอ้ผมไม่เล่นแก๊ส
เอารถน้ำมันอย่างเดียว อันนี้พี่เอาไปวิ่งโรงงานหรือเอาไปตัดเนี่ย
ตัดไปตัด
โอ้รถสภาพนี้เอาไปตัดที่ได้เท่าไหร่ตีกันเท่าไหร่
โอ้ยสวยกว่านี้ผมตัดมาแล้ว สั้นครึ่งผมก็ยังตัดมาแล้ว
มันกิจการไม่ดีนะ
นี่แกขายเหรอ
แกจะขาย
ซื้อได้เท่าไหร่พี่ช่วงราคาเนี้ย
เดี๋ยวค่อยคุยกับเขาอีกทีนึง
แล้วแต่ช่วงล่างเหรอ
เนี่ยป๋ามาแล้วครับป๋าแกมาสตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วเนี่ย คือ น้ำมันเครื่องที่มันลงหม้อน้ำน่ะแกแก้เมื่อวานเนี่ยนะครับแกให้ช่างมาทำนะครับเปลี่ยน โอลิงนะครับที่มันเข้าเครื่องนะ แล้วก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็เครื่องก็ไม่มีไอนะครับ สตาร์ทชึ่งทีเดียวเลย แต่ทะเบียนขาดปีหนึ่ง
ทะเบียนขาด5 เดือน 4 เดือน
ครับผมปีหนึ่ง ขาดธันวา
พรบอะไรมีครบก่อน
63 ระบบไฟเป็นไงเฮียเปิดลองเปิด
ใช้ได้หมด
เหรอ
ครับ
เนี่ย ตัดมาก็ปิดการขายเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยใบสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วครับป๋าแกบอกว่ารำคาญครับ แบบว่า เรื่องเยอะครับโรงงานเรื่องเยอะก็เลยขอปล่อยออกดีกว่าครับผม นะฮะเดี๋ยวแกเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปบอกแม่ยานางครับเดี๋ยวหัวหน้าสอนจะออกมาแล้ว ให้หัวหน้าสอนขับกลับครับเดี๋ยวผมจะไป ต่อที่ น่านนะครับจังหวัดน่านแล้วก็ไปต่อที่พิษณุโลกครับ คอยติดตามชมนะครับแต่น่านนี่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับแต่พิษณุโลกนี่รับรองว่ามันแน่นอนครับรถ3คัน คนละเจ้านะครับแล้วก็รถจอดอยู่ที่เดียวกันนะครับผมจะไปต่อราคาแบบไหนนะครับว่า3คันนะ อยู่พร้อมกันนะครับนี่ ออกมาแล้วครับมาดูคันนี้ก่อนครับนางพญาครับนี่ บีบแตรนะครับ นั่นแน่โอ้โห ไปครับผมเจอกันที่กาฬสินธุ์นะครับผม นี่ไปแล้วครับ โอ้โหไฟเบรกออกครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไปกลับรถครับนี่ฮะ มาไกลครับมาไกลไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ เดี๋ยวเพิ่งปิดก็ได้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวเขาจะกลับรถมานะหัวหน้าสอนจะกลับรถมาอยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูรูปทรงนะครับใครหารถบัสอยู่นะครับ12 เมตรครับนางพญาครับ นี่ฮะทะเบียนขาด1 ปีเดี๋ยวให้เจ้าของเขาแจ้งม.79 ไว้ให้นะครับ มาดูรูปทรงฝั่งนี้ครับ นี่ฮะโรงงานเขาไม่เอาครับรถเตี้ยเขาบอกโอ้โห สภาพนี้นะครับ พอได้นะครับไม่ใช่ว่ามาขี้เหร่นะครับนี่ฮะดูครับ นี่ฮะดูไกลๆครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับเดี๋ยวไปติดตามครับพรุ่งนี้ว่าเราจะไปซื้อรถที่ไหนนะครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ